พระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้ เราเป็นฆราวาสชั้นเลิศ ด้วยฐานะ4ประการ 1หากินโดยเป็นธรรมโดยไม่เครียดคัดเห็นนะโยมไม่ต้องไปเครียดคัดอย่าไปเครียดคัดมากและหากินเป็นธรรมนะ2ทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำ นะ โยมหากินเป็นธรรมแล้วไม่เคร่งเครียดแล้วทำตนให้เป็นสุขด้วยนะ <coughs> อย่างที่3พระเจ้าบอกว่าต้องรู้จักแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญนะ อย่างที่4ไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นโยมมีรถมีบ้านมีอะไรก็มีได้แต่มีด้วยปัญญาอย่าไปหลงกับมันมากนะเห็นโทษเห็นความเสื่อมมันด้วยมีปัญญาเนี่ยปล่อยวางมันได้ด้วยอย่างนี้ โยมทำได้4อย่างนี้ชื่อว่าเป็นฆราวาสชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นบวรชั้นสูงสุดกว่าฆราวาสทั้งหลายในโลกละสุดยอดละ เห็นนะ4ฐานะง่ายๆนะเพราะนั้นอย่าไปเคร่งเครียดอะไรมากโยมสบายๆ